สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ wisdom ค่ะ ในสัปดาห์นี้เรามาอยู่กันที่กรุงเทพมหานคร เราจะพาท่านผู้ชมมาวัดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา วัดแห่งนี้มีเรือสำเภาเจดีย์แห่งเดียวในประเทศไทย เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์และจุดเด่นของวัด หลายท่านน่าจะเคยเห็นและคุ้นตาเป็นอย่างดี ใช่แล้วค่ะ วัดนี้ก็คือวัดยานนาวา วัดยานนาวาเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญสังกัดมหานิกาย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ติดถนนเจริญกรุง แขวงยานนาวา เขตสาทรค่ะ เป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา และมีสิ่งสำคัญภายในวัดหลายอย่างเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเดินชมความสวยงามของวัดแห่งนี้ ในวันนี้รายการของเราก็ได้รับความเมตตาจากพระครูประหลัดสุวัฒนวชิรคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวา ได้เมตตามาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้ให้เราฟังกันก่อนค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ และในวันนี้นะคะจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เราก็พาคุณผู้ชมเดินทางกลับมาที่กรุงเทพมหานครค่ะ เพราะว่าที่กรุงเทพมหานครนะคะ ยังมีศาสนสถานและก็สถานที่ที่น่าไปเที่ยวอีกมากมายเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่บีพาคุณผู้ชมมานะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญมากในกรุงเทพมหานครค่ะ วัดแห่งนี้ก็คือวัดยานนาวานั่นเองค่ะ แต่ว่าประวัติความเป็นมาของวัดนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้เราไปกราบเรียนถามพระอาจารย์กันก่อนค่ะ
วัดยานนาวาเป็นพระอารามหลวง ซึ่งเป็น วัดที่ มีมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี จนถึงกรุงธนบุรี ได้รับพระราชทาน สถาปนาวัดเป็นพระอารามหลวง ซึ่งในยุคปัจจุบันกรุงรัตนโกสินทร์ วัดยานนาวาเป็น สำนักเรียน สำนักปฏิบัติธรรม สำนักงานเกิดการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในทางพระพุทธศาสนา วัดยานนาวาเป็นวัดที่ อยู่กับชุมชน เป็นวัดที่ มีความสัมพันธ์อย่างยิ่งกับชุมชน ซึ่งเดิมวัดยานนาวา ชื่อเดิมชื่อว่าวัดคอกควาย เป็นวัดที่อยู่ชานเมือง คือนอก เกาะกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งในสมัยนั้น พื้นเพ การประกอบสัมมาอาชีพ ของประชาชนในพื้นที่ย่านนี้ ดำเนินชีวิตด้วยการ เลี้ยงกระบือเป็นจำนวนมาก วัดยานนาวาจึงเป็นวัดที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวบ้าน ได้นำโคกระบือมาเลี้ยง ก็เลยได้ ผูกเป็นคอกสร้างเป็นคอกกันกันไว้ จึงชื่อว่าวัด คอกควาย ในต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ในแผ่นดินของ รัชกาลที่หนึ่ง พระองค์ได้มีพระราชศรัทธา สร้างพระอุโบสถถวายไว้ในพระพุทธศาสนา และพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดคอกกระบือ เพื่อให้เป็น ในทางราชการมากยิ่งขึ้น จนถึงในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3 เจ้าสัวแห่งการค้าไทย มีพระราชศรัทธา ได้ สร้างพระสำเภาเจดีย์ ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ผู้มีคุณูปการอย่างยิ่ง ต่อพระอารามวัดยานนาวา ด้วยพระราชศรัทธานี้ เป็นพระราชศรัทธาที่มั่นคง ในพระบวรพระพุทธศาสนา ได้สร้าง พระสำเภาเจดีย์ ถวาย เพื่อเป็นอนุสติ ให้แก่อนุชนคนรุ่นหลัง ด้วยมีพระราชปรารภว่า ในการภาคหน้าภายต่อไป อนุชนคนรุ่นหลัง จะไม่ได้เห็นว่า เรือสำเภา ซึ่งเป็นยานพาหนะ ในการประกอบธุรกิจค้าขายกับนานาอารยประเทศเป็นเช่นไร จึงมีพระราชศรัทธาได้ ศึกษา หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในมหาชาติเวสสันดรชาดก มีเนื้อความตอนหนึ่ง ช่วงที่ข้ามสู่โอฆสงสาร คือใช้ฝั่งคือสำเภาเป็นยานพาหนะดุจพระธรรมคำสั่งสอน จึงได้มีพระราชปรารภสร้างพระสำเภาเจดีย์ โดย มีสถาปัตยกรรมที่งดงามร่วมสมัย โดยได้เปลี่ยนจากเสากระโดงออกจากสองต้น ประดิษฐานพระเจดีย์ไว้ ซึ่งมีความหมายที่ลึกซึ้งว่า พระสำเภานี้ ก็คือผืนแผ่นดินไทย พระเจดีย์คือพระธรรมกับพระวินัย ที่พระมหากษัตริย์ได้ อุปถัมภ์ ได้ถวายความคุ้มครองพระพุทธศาสนา เป็นนัยยะที่ก่อให้เกิดความมั่นคง มีศรัทธามีประสาทะมีความเลื่อมใสในพระบวรพระพุทธศาสนา จนถึงยุคปัจจุบัน วัดยานนาวาเป็น พระอารามหลวง ที่สนองงานคณะสงฆ์ มหาเถรสมาคม ทั้ง 6 ด้าน ด้านการปกครอง ด้านการเผยแผ่ ด้านการศาสนศึกษา ด้านการสาธารณูปการ ด้านการศึกษาสงเคราะห์ และการสาธารณสงเคราะห์ โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดยานนาวา ในฐานะ ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ และประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ซึ่งเป็นพระอารามที่ได้สนองงานคณะสงฆ์ สนองงานมหาเถรสมาคม และเกื้อกูลสาธุชนพุทธบริษัท วัดยานนาวาเป็น พระอารามหลวง ที่มีศาสนวัตถุที่สำคัญ ที่กรมศิลปากร ได้ประกาศขึ้นเป็นโบราณสถาน อันประกอบด้วยพระอุโบสถ พระสำเภาเจดีย์ วิหารเก๋งจีน และสถานที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ใน โบราณสถานทั้ง4แห่งที่กล่าวนี้ เป็นโบราณสถานที่สำคัญ เป็นศาสนสถานที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง แต่อีกสิ่งหนึ่งคืออาคารมหาเจษฎาบดินทร์ ซึ่งคณะสงฆ์ และคณะรัฐบาล ได้สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ผู้มีพระราชศรัทธาอย่างยิ่ง ต่อพระบวรพระพุทธศาสนา ซึ่งกล่าวกันได้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้มีศรัทธาอย่างยิ่ง ในการสร้างวัดในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด คณะสงฆ์วัดยานนาวาร่วมกับรัฐบาล ร่วมกับอุบาสกอุบาสิกา จึงได้สร้างอาคารมหาเจษฎาบดินทร์ ซึ่งเป็นอาคารทรงไทยประยุกต์3 ชั้น สง่าสมพระเกียรติ ด้วยความที่พระองค์ท่านมีพระราชศรัทธาในพระบวรพระพุทธศาสนา และพระอารามหลวงวัดยานนาวาแห่งนี้ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในนานาอารยประเทศ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดยานนาวา เป็นพระธรรมทูตรุ่นบุกเบิก ในการได้ปฏิบัติศาสนกิจ เผยแผ่พระพุทธศาสนา ตั้งแต่ครั้งสมัยที่เจ้าประคุณสมเด็จ ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการแม่กองงานพระธรรมทูต ได้ปฏิบัติหน้าที่ สนองงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ได้ สละอุทิศ ร่างกายชีวิต ประดิษฐานพระพุทธศาสนาในนานาอารยประเทศ ในส่วนของวัดยานนาวา เจ้าประคุณสมเด็จพร้อมด้วยคณะสงฆ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการโครงการ ในการสร้างวัด ในการขยายวัด ในการจัดหาที่ดินเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ วัดนวมินทรราชูทิศเฉลิมพระเกียรติ นครบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เป็นวัดที่ เจ้าประคุณสมเด็จได้ สร้างขึ้นเพื่อน้อมถวายและเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และเพื่อเป็นการประกาศพระพุทธศาสนา ปักธงของพระพุทธศาสนาในต่างประเทศอย่างมั่นคง วัดธรรมารามนครชิคาโก วัดพุทธาวาสนครฮิลตัน วัดพุทธรังสีนครไมอามี่ และใน ประเทศฝรั่งเศส วัดนวมินทรราชูทิศที่รียง และกำลังได้ขยายงานพระพุทธศาสนาไปที่มหานครปารีส การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศนี้ เป็นศาสนกิจ ที่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวา ได้สนองงานได้ปฏิบัติงานเผยแผ่พระพุทธศาสนามาโดยลำดับ และในฐานะที่เจ้าประคุณสมเด็จ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ได้ส่งเสริมสนับสนุนพระธรรมทูตสายต่างประเทศ และการสร้างวัดการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศมาตามลำดับจนถึงปัจจุบัน และกำลังขยายงาน พัฒนางาน พัฒนาสมรรถนะพระธรรมทูตอย่างต่อเนื่อง
วัดยานนาวาเป็นวัดโบราณสมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดคอกควาย เพราะชุมชนรอบวัดเป็นที่ที่ชาวทวายอาศัยอยู่ และน่าจะมีการซื้อขายควายกันในบริเวณนี้ ต่อมาวัดได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวัดคอกกระบือ และเมื่อถูกยกสถานะเป็นพระอารามหลวงในสมัยรัชกาลที่ 1 ก็สร้างพระอุโบสถขึ้น ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นวัดยานนาวารามเมื่อมีการสร้างพระสำเภาเจดีย์หรือเจดีย์ทรงเรือสำเภาในสมัยรัชกาลที่ 3 ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นวัดยานนาวาในเวลาต่อมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ทราบประวัติความเป็นมาของวัดกันไปแล้ว สถานที่แรกในวัดที่เราจะพาท่านผู้ชมไปนั้น ก็คือพระอุโบสถค่ะ พระอุโบสถเป็นอาคารแบบไทย หน้าบันเป็นลายเทพพนม และที่เห็นมีโครงเหล็กครอบพระอุโบสถเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง ก็เพื่อช่วยรักษาพระอุโบสถไม่ให้ได้รับความเสียหายจากฝน และช่วยรักษาสภาพเดิมของตัวพระอุโบสถเอาไว้ค่ะ ภายในประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัยร่วมกับพระพุทธรูปอื่นๆอีกหลายองค์ ทั้งเก่าและใหม่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือภาพบนประตูและหน้าต่างทุกบาน จะมีภาพโถยาคู ซึ่งเป็นโถที่ใช้สำหรับเลี้ยงพระในพระราชพิธีสารท ส่วนบนบานประตูทั้งหน้าและหลัง จะเป็นภาพกระทงใหญ่ตามแบบที่ใช้ในพระราชพิธีลอยพระประทีปหนึ่งในพระราชพิธี 12 เดือนค่ะ ออกจากพระอุโบสถ สิ่งแรกที่เราจะเห็นเมื่อเข้ามาภายในวัดแห่งนี้ก็คือ เรือสำเภาเจดีย์ การสร้างเรือสำเภาเจดีย์ขึ้นมานั้น เป็นพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ที่พระองค์ต้องการจะสร้างพระสถูปเจดีย์ขึ้นที่วัดนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการที่พระองค์ทรงใช้เรือสำเภาขนส่งสินค้า ไปทำมาค้าขายถึงเมืองจีนและประเทศต่างๆ นับว่าเป็นสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ท่าน ที่ทรงมีพระราชดำริว่า ต่อไปในภายภาคหน้า คนรุ่นหลังอาจจะไม่รู้จักเรือสำเภาจีนก็เป็นได้ เนื่องจากเรือยนต์แบบที่เรียกว่าเรือกำปั่นเข้ามาในสยามมาก และเรือสำเภากำลังจะหมดไปจากเมืองไทย ประกอบกับพระองค์ทรงรำลึกในพระธรรมเวสสันดรชาดก ตอนที่พระเวสสันดรทรงตรัสเรียกกัณหาและชาลีให้อุทิศตน เพื่อร่วมกับพระบิดาสร้างมหากุศล อันจักเป็นเสมือนเรือสำเภาใหญ่ พามนุษยชาติ ข้ามโอคะสงสารไปสู่พระนิพพาน จากพระราชประสงค์นี้เอง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระสถูปเจดีย์แบบใหม่ขึ้น เป็นสำเภาจีน มีพระเจดีย์สององค์อยู่บนเรือ พร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามจากวัดคอกกระบือเป็นวัดยานนาวาราม มีความหมายว่ายานอันเป็นพาหนะดุจดั่งสำเภา ข้ามโอคะสงสาร ต่อมาภายหลังชื่อจึงได้เปลี่ยนมาเป็นวัดยานนาวา ที่มีความหมายใกล้เคียงกับชื่อเดิมก็คือ วัดอันมีพาหนะดุจสำเภา ในการที่จะนำพาเวไนยสัตว์ให้ข้ามพ้นโอคะสงสาร อีกหนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญอยู่บริเวณหน้าเรือสำเภาเจดีย์ก็คือ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่รัชเกล้ารัชกาลที่ 3 ทรงทำนุบำรุงพระศาสนามาตลอด วัดยานนาวานำโดยพระเดชพระคุณ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดยานนาวา จึงได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ประชาชนทั่วไปได้มากราบไหว้สักการะบริเวณหน้าเจดีย์รูปเรือสำเภา พร้อมกับปรับภูมิทัศน์สถาปัตย์โดยรอบ ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์เมื่อเดือนพฤษภาคม 2550 ค่ะ หลังจากที่เราได้ชมความงดงามของพระอุโบสถและเรือสำเภาเจดีย์กันไปแล้ว ก่อนจะจากกัน เราจะพาท่านผู้ชมไปเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยากันก่อนค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่ชอบก็คือการให้อาหารปลา นอกจากจะรู้สึกผ่อนคลายได้พักผ่อนหย่อนใจและเพลิดเพลินแล้ว ยังได้บุญอีกด้วยนะคะ วัดยานนาวาเป็นวัดเก่าแก่ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ใด มีประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงความรุ่งเรืองทางการค้าขายทางน้ำโดยเรือสำเภาจีน และยังมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่หลายแห่ง ท่านใดมีโอกาสได้เดินทางมาแถวนี้ ก็ไม่ควรพลาดนะคะ แวะมาท่องเที่ยวเยี่ยมชม พร้อมกับเสริมบุญบารมีกันค่ะ
เมื่อพูดถึงคำว่าวัด เป็น ธรรมะที่เราท่านทั้งหลายควรจะเข้าถึงวัดให้แท้จริง วัดในทางพระพุทธศาสนา วัดที่สำคัญคือวัตระ วอแหวนต่อเต่ารอเรือแปลว่าความประพฤติ กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตนี่ถือว่าเป็นวัดที่งดงามของพุทธศาสนิกชน วัดที่สำคัญของชาวพุทธคือความประพฤติที่งดงาม ในทางพระพุทธศาสนาวัดตัวนี้ เป็นความประพฤติ สิ่งสำคัญของชาวพุทธ วัดประการที่สองคือวัฒนะ วอแหวนมนกาศทอผู้เท่านอหนูกรัน ทำยังไงให้ชีวิตของเราเจริญขึ้น ทำยังไงให้ชีวิตของเรางอกงามยิ่งขึ้น ทำยังไงให้ชีวิตของเราสงบเย็นยิ่งขึ้น วัดตัวนี้จึงเป็นวัดที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา วัตระวัฒนะสองวัดนี้ เป็นวัดที่เราท่านทั้งหลายควรเข้าถึง และควรพัฒนาให้งดงามยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในฐานะ สาธุชน เราท่านทั้งหลายได้ดำเนินชีวิต ด้วยการเกื้อกูล ด้วยการแบ่งปัน ด้วยการเจือจุนกันและกัน จึงเป็นความงดงาม ของสาธุชนผู้เข้าวัด และวัดที่ดีที่สุด คือวัดข้างบ้านของเรา ไม่มีวัดไหนหรอกที่จะดีไปที่สุดทุกเรื่อง ไม่มีวัดไหนหรอกที่จะสมบูรณ์ไปทุกอย่าง แต่วัดข้างบ้านของเราเป็นวัดที่เราท่านทั้งหลายควรจะเข้าบ่อยๆเข้าไปร่วมกันพัฒนาเข้าไปร่วมกันรักษาและเข้าไปร่วมกันเพื่อศึกษาปฏิบัติธรรมขอเจริญพร
วัดยานนาวา เป็นนาวาลำใหญ่ที่วิ่งผ่านคลื่นลมมาหลายยุคหลายสมัย โดยมีผลงานต่างๆออกมาให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ได้มีงานสาธารณสงเคราะห์มากมายหลายประการ ทั้งการพัฒนาการศึกษาของภิกษุสามเณรมีสำนักเรียนทั้งสายปริยัติธรรมและบาลี นอกจากนั้นหลวงพ่อยังกำกับดูแลพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ที่เดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วทุกทิศในทวีปต่างๆ นับว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญอีกวัดหนึ่งในปัจจุบันค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจ อยู่ข้อหนึ่งคือถามว่าความเอาใจใส่ คืออะไร ท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินคำว่ากติด หรือภาษาพระใช้คำว่าจิตตะ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา จิตตะตัวนี้หมายความว่าใส่ใจ ใส่ใจในรายละเอียด ใส่ใจข้อปลีกย่อย ใส่ใจ อารมณ์ของคน ใส่ใจข้อมูลคำว่าใส่ คือเอาใจใส่ อะไรอะไรก็ตามถ้า ใส่ใจลงไปแล้วเนี่ยมันจะดีทุกอย่างเลย อาหารก็จะอร่อย เสื้อผ้า การแต่งกายแฟชั่น หรือแม้แต่ศิลปะต่างๆ ถ้าเราทำด้วยความใส่ใจ เราก็จะไม่มีข้อผิดพลาด เดินไม่ระมัดระวังคือเดินไม่ใส่ใจ ก็อาจจะหกล้มได้ง่าย แปลว่าอะไรก็ตามที่อยู่ระหว่าง ความปลอดภัยกับความผิดพลาด ถ้าเราใส่ใจเราก็จะปลอดภัย แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจเหมือนคนเดินหน้าผา ไม่ใส่ใจตกหน้าผาแน่นอน แต่ถ้าใส่ใจแม้จะเดินริมหน้าผา ก็ปลอดภัย ขอเจริญพร
ไบโอนอกแบบฝากดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีรสส้มรสขิงและรสสับปะรดเพียงหมุนกดเขย่าดื่มง่ายพกพาสะดวกสั่งซื้อได้ทาง 092-281-2919 ถึง 20 Line @TPIPL เว็บไซต์ TPI พูลีน Shopee ร้านเพชรรัตน์เภสัชสาขาตรงข้ามโรงพยาบาลศิริราชร้านขายยาหมีบินร้าน TPI รักสุขภาพปั๊มน้ำมัน TPI ทุกสาขาและร้านตัวแทนจำหน่ายปูน TPI ทั่วประเทศ